สบายดี อ่ามื้อนี้บ่าวน้อยมา ลุ่มสาวบ้านท่าโพเนาะ อันนี้คือสวนข้าวไห้เพิ่นเนาะ อ่าเพิ่นส่วนหลายแถวนี้เพิ่นจะ อ่าเฮ็ดไห้ลกเนาะ อ่าปลูกมักแตงมักสาลี่ใช่นี่เนาะ นี่ อ่า มันเป็นมากเป็นอย่างเพิ่นก็เที่ยวมาเอา อ่ามือ อ่าให้ลูกให้หลานเพิ่นได้กินเนาะอันนี้ข้าวไห้เนาะ อันนี้คือลักหัวเพิ่น เนาะอ่าบ้านท่าโพนี่เป็นบ้านหนึ่งเนาะที่ขึ้นกับเมืองไชบัวทอง อ่าแขวงคำม่วนเนาะ อ่าเส้นทางก็ถือว่า ไปมาสะดวกเนาะ บ้านเพิ่นก็อยู่ทางในนี่แหละค่อยเห็นเนาะ อ่าค่อยเห็นทางในในเนาะ อ่าเดี๋ยวบ่าวน้อยสิพาเข้าไปเบิ่งเนาะนี่ อันนั้นคือหลังเฮือนบ้านเพิ่นเนาะ อ้าวไปเลยอ่า อ่ามาฮอด บ้านเขาเนาะ ฮอดบ้านเพิ่นแล้วนี่คือ อ่าเฮือนซานบ้านช่อง ของประชาชนบ้านท่าโพเนาะชาวบ้านบ้านท่าโพเนาะ อันนี้คือโรงเรียนเพิ่นเนาะ อ่าอันนี้คือซีเมนต์ห้องการบ่แม่นหยังต่างๆเนาะ เฮ็ดยังบ่ทันแล้วแนวใดเนาะอันนี้คือ โรงเรียนเพิ่นเนาะ อ่าอันนี้ก็คือสวนผักสวนหยังเพิ่น อ่าเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งสีในในอีกเนาะ นี่เข้ามาในเนาะเข้ามาในก็สิประมาณนี้ อ่าเฮือนซานบ้านช่อง อ่ะ นี่ อ่านี่คือเฮือนของประชาชนบ้านท่าโพเนาะ เออเพิ่นไปให้ไปหน้ามันเงียบเหงาเนาะ แม่ล่ะ อันนี้ เฮือนเพิ่นเนาะ นี่เฮือน แถวนี้เพื่อนเพื่อนจะบ่ใหญ่เนาะ เฮือนจะบ่ใหญ่เฮือน หลังน้อยๆเนาะ เออนี่นะ นี่เป็นเฮือนเนาะเฮือนหลังน้อยๆ อ่าทางนั้นเราเข้าเนาะเป็นเรา นี่คือเราเข้าเนาะ อ่าเพิ่นก็มุงด้วยหญ้าผา ไม่เหียเนาะอ่าตอนนั้นก็เฮือน มีสวนมักแตง สวนมักแตงสวนมักสาลีนี่เนาะ นี่โอ้กำลังเป็นมาก กำลังเป็นมาก อืม อ่าบ้านเพิ่นจะเป็นแบบนี้เนาะ โอ้ นี่เฮือนหลังน้อยๆอ่าเฮือนแบบบูฮานเนาะพระลานไม้หี โอ้จ้า นี่ เนาะ อันนี้เฮือนของ พระชนเพิ่นเนาะชาวบ้านเพิ่นอ่าพระลานไม้เหียเนาะ อ่าแบบบูฮานบูฮานเนาะ เอกลักษณ์ของเพิ่นก็ยังรักษา มาเนาะเป็นชนเผ่าลาวเทิงเนาะชนเผ่ามะกอก ชนเผ่ามะกองชนเผ่าบลู เนาะ อ่าเฮือนเพิ่นก็สิรักษาเอกลักษณ์แบบนี้เนาะ อ่าสาร พระลานไม้เหียมาใส่ อ่างามอีกแบบหนึ่งเนาะ นี่ต้นพร้าวต้นอย่างเนาะ เออ นี่ เนาะ อ่าชีวิตการดำรงชีวิตของชาวชนบท อยู่สปปลาวเนาะบ้านท่าโพ เดี๋ยวสิพาไปเบื้องทางลงซี่เนาะทางลงซี่ลงห้วยเนาะ อยู่ต่อนาเนาะ นี่เนาะ อ่าต่อหน้านี่ก็คือทางลงห้วยเนาะลงซี่อ่าความไปชายแดน สวรรณเขตเนาะนี่ เนาะว่าเพิ่นกัน จะมีเหือความเนาะจะมีเหือความทางหลุมเนาะ เออลองไปเบิ่งเนาะ นี่ หลังเฮือนเนาะ อ่าลงไปนี่จะมีเหือความเนาะ มีเหือความทางลงเนาะ เดี๋ยวพากันลงไปเบิ่งเลยเนาะ โอเคเนาะเราลงมาฮอดอ่า ซี่ฮอดห้วยเนาะอ่าบ่อนเพิ่นความไป อ่าสู่ชายแดนแขวงสะหวันนะเขตเนาะภาคนั้นจะเป็นเมืองวิระบุรีเนาะ ภาคนั้นจะเป็นเมืองวิระบุรี อ่าฝั่งนี้ก็คือฝั่งขมวนเนาะแขวงขมวน อ่าเป็นเมืองไส้บัวทองเนาะไส้บัวทองเนาะ อ่าฝั่งนั้นก็เป็นเมืองวิระบุรี อ่าดินแดนแห่งบ่อคำเนาะ <laughs> วิระบุรีแดนงาม อ่า บ่อคำชีปูนไปทางพุ่นแล้วเนาะอ่าแขวงสวรรค์เนาะ อันนี้ก็เหือ หรือว่าบัก ใช้ไว้สำหรับความหนำเนาะ อ่าจะมีรถจักรรถใหญ่เพิ่นก็เอาความได้ใช้เหือนี้เนาะเหือนี้เพิ่นก็เฮ็ดขึ้นมาเนาะเลื้อยไม้มาแล้วก็ตอกใส่เอา อ่าสามารถบรรทุกได้สองโตนเนาะครั้งละสองโตน อ่ารถจักรรถไถรถกระบะความได้เนาะ เออเพิ่นก็สิเก็บบ่แพงเนาะ อ่ารถจักรก็คันหนึ่งประมาณเก้าพัน สองหมื่นกีบนี่แหละเนาะ อ่าถ้าเป็นรถกระบะก็ประมาณคันละห้าหมื่นกีบเนาะ อ่าแต่ว่าสำหรับ รถกระบะรถอย่างกับสิไปย่างแล้วนุ่งทอดตะพังมันมืนเนาะมันลื่นเนาะ ปีพงเนาะเห็นบ่นี่เนาะ อ่าเพิ่นก็มีการนยูในอย่างเนาะ เนาะอ่าเดี๋ยวมีรถมาแล้วสิอ่าถ่ายให้เบิ่งเนาะ อ่าสำนี้ท้าเบิ่งรถมาก่อนเนาะ อ่าอันนี้คือห้างเฟื่องเนาะ บ่อนเก็บเมียนเฟื่อง <coughs> อ่าเพิ่นเฮ็ดเก็บเมียนฟางเฟื่องไว้ให้ อ่า งัวเพิ่นเนาะให้สัตว์เลี้ยงเพิ่นได้กิน อ่ายามฝนเนาะ เอ่อเพิ่นเฮ็ดสูง <laughs> เฮ็ดสูงเนาะฉันต้องได้ขึ้นเอาให้งัวให้หยังกินเนาะ อ่าเพราะว่าระยะห่างจากพื้นดินขึ้นไปห้างเฟื่องเพิ่นเนาะ อ่าประมาณอยู่สองเมตรสามเมตรเนาะ ฉันงัวควายเพิ่นจะอยู่ถึงเนาะ ทางนี้คืออ่า ชาวบ้านเพิ่นดำนาเนาะ สัตว์เลี้ยงเพิ่นก็จะอยู่ทางนี้เนาะ อันนี้คือสวนไม้งิ้วเพิ่นเนาะเพิ่นปลูกสวนไม้งิ้วโอ้ อ่าปลูกขายเป็นสินค้าเนาะปลูกหลายเนาะปลูกหลายอยู่เนาะ เนาะสัตว์เลี้ยงเพิ่นจะหากินตามเดินหญ้า อ่าทางนั้นชาวบ้านเพิ่นก็ดำนาเนาะดำนา นะ นี่เพิ่นดำนาเนาะ โอ้นี่ อ่าดำให้ดำนาเนาะ อ่าดำให้ดำนา <laughs> โอ้สามัคคีกันเนาะ อ่า วิถีชีวิตชาวบ้านเพิ่นเนาะ น่าคือสิบ่มีน้ำปานใด <laughs> เนาะเออ เพิ่นดำให้ดำนาเนาะ เอาสำนี้เนาะอ่าถ้ามักคลิปนี้ก็ช่วย กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยคำม่วนเด้อเนาะ บ๊ายบาย